สวัสดีค่ะ อี พี สิบสี่ แล้วค่ะทุกคนดูกันครบหรือยัง ก็เป็น อี พี ที่เข้มข้น ไม่รู้ว่าหญิงปิ่นเขาจะทำตามใจของตัวเองสำเร็จไหม เพราะว่าก็โดนบังคับมาทั้งชีวิตอะเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งปิ่นแล้วก็อนินด้วย ความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เหลืออีกสอง อี พี เท่านั้นเอง เนาะ ขอให้ enjoy นะคะ มันจะขมๆหน่อย ตับพังแน่นอน ล้อเล่น เย้ อยากไป สะดุดอ่ะ
เหตุใดเสด็จไปกะทันหันเช่นนั้น
คุณหญิงปิ่น คุณหญิงปิ่นขึ้นไปหาเจ้าน้องเถอะเจ้า
ปิ่นแค่อยากทราบว่า
หญิงรู้แล้วว่าตนเองโง่เขลานัก หญิงเกิดมาเพื่อเป็นของอนิลเท่านั้น
เราต้องการจะหนี เพื่อจะได้ไม่ต้องพบไม่ต้องเจอคุณปิ่นครองคู่กับคุณเกื้อ นับจากตอนนี้ เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่นอีกเลย แม้สักวินาทีเดียว
เป็นฉากที่ เป็นครั้งเป็นครั้งสุดท้ายที่แบบ ปิ่นอ่ะเขาจะแบบยื้ออนิลเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเป็นการแค่แบบ เออกลัวเขาโกรธเฉยๆแต่ก็ยังดีที่เขายังได้อยู่อยู่ในที่เดียวกันยังอยู่ใน อยู่ในคุ้มแบบอยู่ในที่ที่เดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยคืออนิลนะเขาจะจะหนีไปแล้วคือหนีไปเลยแบบไม่ได้อยู่ที่นี่อีกอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบ ยื้อครั้งสุดท้ายว่าเอ้ยอย่าไปเลยอยู่ที่นี่เถอะถึงแม้ว่าแบบเราจะแต่งงานไปแล้วแต่ก็อยากให้อยู่แค่เห็นหน้ากันก็ยังดีอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ ร้องไห้สะบัดเลย เออก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ทั้งปิ่นแล้วก็อนิลด้วยว่าแบบเออปิ่นจะผ่าน เรื่องราวชีวิตตรงนี้ไปยังไงก็เศร้าอยู่เพราะน้องปิ่นเขาก็ บทเจ้าน้ำตาอยู่แล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ซีนน้อย ซีนน้อยแต่ร้องไห้ฉ่ำเลย
ซีน ก็ก็เหมือนเยอะอยู่ดีก็เหมือนหนักอยู่ดีก็ร้องไห้ฉ่ำทุกซีนอะ เขาอยากได้แบบหนักๆอยากได้อีก เศร้าไหมคะทุกคนนี่ก็เศร้าเหมือนกัน
ดูตาดูตา
เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่น แม้สักวินาทีเดียว
อันนี้ก็เป็นซีนที่แบบว่าหลังจากที่เราอยากไปหาเขาคิดถึงเขาแล้วมันเป็นวันรุ่งขึ้นที่แบบมันก็เจ็บมาเยอะแล้วอะแต่ก็ยังอยากคุยกับเขาอยู่แล้วก็ เออแล้วก็พี่เอ็มแอบดิ เออเออแอบดิแอบแอบข้างหลังเออ นั่นแหละ ก็อยากคุยอยากเห็นหน้าอยู่แต่เขาแบบก็ก็ดูไม่ได้สนใจเราขนาดนั้นก็เลยรู้สึกแบบเศร้าอีกแล้วแซดจุกอยู่ในอกอะไรประมาณนั้น
จ๋า
ทำไมขับรถนิ่งจังเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
วันนี้มันไม่ไปอ่ะหนูวันนี้ก็คืออู้ อู้แหวให้เขาขับพี่
ทุกอย่างเล่นเงียบ
ใช่เล่นเงียบเล่นเงียบ acting acting
อันนี้ขับรถ very good มากเลยค่ะ เบกกี้ เก่งมาก คนเข็นเก่งมาก
เนี่ยอ่าอย่างเงี้ยได้อีก
ซีนนี้เหรอครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะออกมาร้องเพลงบรอดเวย์กันตรงกลางนะฮะแบบเป็นเคยดูว่าละครบรอดเวย์อ่ะ นี่อย่างเงี้ยแล้วก็หมุนตัว
อ่า
เกลือเกียร์
อันนั้นเขากลางคืนไม่ใช่เหรอ
อ่ะฮะ
อันนั้นเขากลางคืน
เรากลางวันฮะ เราสไตล์ไทยแลนด์โชว์ความร้อนออกมาได้โอ้ยสี่สิบ
กี่องศาครับตอนนี้
จิบจิบ
<laughs>
จิบจิบ
แล้วสูตรดูสูตร
เออสามชั้นนะฮะ กินน้ำยังร้อนเลย ให้ตายเหอะ แต่สบายครับ เรามั่นใจในการแสดงอยู่แล้วครับผม
เสียดายที่นินตามไม่ทัน จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เช่นนั้น เราจะไม่ให้อภัยคุณเกื้อเด็ดขาด
พี่ตามสืบดู
ที่เหลือนินจะตามสืบต่อเองค่ะ เราให้
จะให้ปริกทำอะไรหรือเพคะ
เราจะให้ปริกไปเฝ้าคุณชายเกื้อที่ทำงาน หากมีอะไรผิดปกติ ให้มาบอกเรา
อันนี้น่ะให้เงินปริกมาแปดร้อยบาท เพื่อมาสื่อว่าคุณชายเกื้อเขาแบบมาที่เวลาเขามากระทรวงเขาทำ
เฮ้ยแปดร้อยเลยเหรอ
แปดร้อย
สมัยนั้นเยอะมากนะ
สมัยนั้นคือเยอะมาก
เหมือนให้หลายหมื่น
ใช่
สมัยนี้
นี่ทำงานด้วยขับเคลื่อนด้วยเงินไง
นี่
นี่อันเนี้ยไม่เท่าไหร่สองคนเนี้ยแต่เนี้ยมาทำอะไร
มาทำอะไร
งานก็ไม่ท
มาขับรถ มาขับรถ
ลา
ำเออ
ให้
งานลา
ขับรถให้
เพราะสองคนนี้ขับรถไม่ได้ตอนนั้น
งาน เอ้
ไม่ขับ
ขับ
ยแต่ว่า
ได้
ได้ยัง
แต่วันต่อหนูขับ
ขับได้
ขับได้แล้ว
นะ
ใช่
รวมพลังกัน นี่
ถูกนี่แสดงว่าเราสามคนก็เป็นคนทำให้คุณปิ่นตาสว่างสิ
นี่
หรือเปล่า
นี่เป็นทีมทีมอเวนเจอร์ป่ะ
เขาจะเชื่อหรือเปล่า
เป็นไรไหมครับ โทษนะครับ
เลี้ยวไปทางไหนแล้วอะ
ตอนนี้ทุกคนเอาแต่สะกดรอยตามคุณเกลเลย
นั่นน่ะดิรถผมมันมีอะไรวะ ตามกันอยู่ได้ และไอ้เนี่ยมันก็ตามหลายรอบแล้วยังจำไม่ได้อีกว่าไอ้เบนซ์ดำคันนั้นมันชอบตาม งงมาก <laughs> เอ้ยหรือว่าคุณเกื้อมันไปทำอะไรไว้กินข้าวแล้วไม่ได้จ่ายตังค์ปะวะไอ้เจ้าของร้านแม่งตาม
ซีนนี้ซีนนี้ยากตรงไหน
ยากเจ็บเข่า
บทยาวใช่ไหมบทมันยาวเนาะ
ปวดเข่า
บทยาวไว้ว่าอย่าให้ฉันต้องคุกเข่า <laughs> ฉันไม่เคยก้มหัวให้ใคร
มันแก่แล้วอ่ะ <laughs> มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไม่มีอะไรถ่ายเฉย
อ๋อเดี๋ยวรอไปเปลี่ยนชุดก่อนจบแล้วแต่วันนี้หนูสามซีนเองดีใจมาก ดีใจจัง เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนาน
พี่ฝากชีวิตไว้ที่เบสนะ
รู้สึกรู้สึกไงตอนนี้
เห็น สู้
โอ้ มันก็มีวัน
น้องสาวจ๊ะ รับอะไรดีจ๊ะ
ผู้ชายที่หล่อๆที่ชอบมากินที่ร้านนี้ตอนเที่ยง วันนี้เขาไม่มาเหรอจ๊ะ
คุณหมายถึงคุณชายเกื้อกะมัง ใช่คนที่ขาวๆใช่ไหมจ๊ะ
โอ๊ยใช่จ้ะใช่จ้ะ
ฉันเคยเห็นเธอพาผู้หญิงขับรถผ่านร้านฉันไป
มาสืบว่าคุณเกื้อ เขามีเมียอยู่แล้วหรือเปล่า จะได้ไปทำรายงานแต่ง
ใช่เพราะเขากำลังจะแต่งงานแล้วก็ไม่อยากให้แต่งงาน
เจอแน่คุณเกื้อ
แต่จริงๆถ้าถ้าคุณเกื้อเป็นคนดีๆอ่ะ เราก็คงปล่อยให้แต่งแหละ
อืมปล่อยเหรออ๋อก็อ๋อปล่อยแล้วนี่
ปล่อยแล้วแต่ว่าพอรู้อย่างนี้ก็ไม่ปล่อย
รู้ว่าเป็นคนไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดี
เจ้าชู้
เจ้าชู้
very very เจ้าชู้
เนี่ยเบกกี้ทำท่าแอบแอบหลบหลบหลบไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่ไม่โป๊ะ
น่ากลัวมากลุ้นมาก ลุ้นเบกกี้ขับรถ ใจเอาไว้แต่ไม่ไว้ใจเบคเลย
คนขับยังไม่ไว้ใจตัวเอง
ดูหน้าคุณน้ำก่อนครับ <laughs> เมื่อกี้ขนาดมันถอยรถอะขาคุณสั่นเลยอะ
คือหนูก็อยากให้มันไปเร็วกว่านี้
แต่
แต่มันไปได้แค่เนี้ยถ้าไม่เหยียบคันเร่งอะ
รู้สึกวินเทจดีครับผม รถคันนี้นี่อยากลองขับมานานแล้วฮะได้มาขับในเรื่องนี้สุดยอดมากครับ นั่งรถกับพี่ไหมน้อง <laughs>
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ ถ้าเขาเอาหน้าเข้าอย่างนี้ได้ป่ะจะได้กล้องรับพอดีเลยเนี่ย เหมือนซอมบี้ป่ะ เป็นซอมบี้
คุณก็จะมีคู่หมั้นคู่หมายอยู่แล้วได้ยังไง ฉันไม่เชื่อ ฉันกำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่
ตอนนี้ยังไม่สายนะคะ หากคุณอยากคัดค้านงานแต่งนี้
อยากคัดค้านนะคุณให้ชัด
หากคุณอยากคัดค้าน
ถูกต้อง
กลับไปเลยนะคะ แล้วอย่ากลับมาอีก ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ ไม่ค่ะ
ตรงเนี้ยระวังมันจะกลายเป็นอยู่ดีก็ drop เฉยเลย
คุณกลับไปเถอะค่ะ คุณคุณกลับไปเถอะค่ะ คุณกลับไปแล้วอย่ากลับมาอีกนะคะ ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
คุณ พรุ่งนี้จะถึงงานแต่งแล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะเพคะ เราก็มารู้ว่าคุณเกื้อเขามีภรรยาแล้วแบบแบบเราท้องด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบว่ามาหาภรรยาคุณเกื้ออุ้ยอยู่หลายวันอยู่สามสี่วันเพื่อเหมือนแบบให้เขาว่าแบบว่าแบบไปช่วยเปิดเผยความจริงในงานแต่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะไม่ยอม เขาไม่ยอมเขาแบบเหมือนรักคุณเกื้อมากไม่กล้าทำอะไรคุณเกื้ออะไรเงี้ยแล้วคือแบบพรุ่งนี้มัน งานแต่งแล้วว่าแก
ฉันไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ
คุณชายเกื้อมีเมียที่กำลังตั้งท้องเลยหรือ
แค่พอพิชา
และครั้งนี้ ท่านหญิงไม่ปรารถนาให้หญิงปิ่นออกเรือน อาเพียงแค่ตั้งข้อสงสัย
หากท่านอาไม่ยกเลิกงานแต่งครั้งนี้ สักวัน ท่านอาจะต้องเสียใจเป็นแน่เพคะ
เคลียร์ใจอีกแล้วรอบสุดท้ายอีกแล้ว ไม่รู้สุดท้ายจะท้ายท้ายสุดตอนไหนคุณปิ่นเขาก็คงคิด หมดหนทางแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้ว มันพีคตรงที่เราแค่อยากอธิบายเพื่อที่จะต้องการคำว่าเออเข้าใจนะอะไรเงี้ย จริงๆเขา ถอดแหวนเราทิ้งเลยแหวนที่เราให้หัวใจผมสลายห้ามุมเงี้ย
แต่งงานครั้งที่เท่าไหร่แล้วฮะ
<laughs> หมายถึงว่าตัวจริงหรือในเรื่อง
ตัวจริงตัวจริงไม่เคย
ตัวจริงยังไม่เคยแต่ในเรื่องเนี่ย
อ่า
โอ้ยบอกไม่ได้ว่ะ <laughs> บอกไม่ได้ว่ะ
ได้กี่ซองเลย
ซองค่ะ คุณเกื้อเขารวย หกซองเลยเหรอ หกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อ้าวขอห้าได้หก เฮ้ย
แถมไง
เขาแถม
ห้าแถมหนึ่ง
ปีตก